สวัสดีครับ อยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มาสุพรรณบุรีอีกแล้ว ก็หลังจากที่ติดเรื่องโควิดนะครับ ก็ไม่ได้มาที่นี่ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาเก็บฝักของแมมขนนกเหลืองกันนะครับ แล้วก็มีแมมหนามพิกุลนะครับ แล้วก็แมมเม็ดพริกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวิธีการเก็บฝักเนี่ยเป็นยังไง แต่ถ้าใครอยากจะดูวิธีการผสมเมล็ดนะครับ ก็ผมมีคลิปให้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมใส่คลิปไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ไปคลิกดูได้ หลังจากผสมไปวันนั้นเนี่ย ผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีฝักออกมาอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับเป็นต้นที่ผมยกมาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ก็พวกนี้ก็จะมีหลากสีนะฮะ ผมก็วางรวมๆกันนี่แหละ ผมใช้วิธีวางไว้ติดๆกันนะครับ เพราะว่าผมมานานๆมาทีส่วนใหญ่ก็เป็นแมลงผสม แต่ว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย ผมก็ใช้ผู้กันผสมเองด้วยนะครับ ก็จะมีฝักยื่นออกมาแบบนี้นะครับ คือหลังจากผสมเสร็จไปแล้วเนี่ย เขาก็จะหดกลับเข้าไปในต้นอ่ะ อืม แล้วก็ยื่นออกมาอีกทีเป็นฝักนะครับ ต้นผมเนี่ยมันจะเบี้ยวๆเอียงๆหน่อยเพราะว่ามันหันเข้าหาแสงนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ก็ฝักเขา จริงๆดอกสีขาวก็สวยนะ พูดถึงอ่ะ ก็มีหลากหลายนะครับ ส่วนวิธีการเก็บนะครับ เวลาดูเนี่ย เราดูว่า ถ้าเกิดฝักแดงๆอย่างนี้แล้วเนี่ย เก็บได้แล้ว อันนี้อย่างนี้ อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ถ้ามันโยกๆนิ่มๆอย่างนี้แล้วเนี่ย เก็บได้ก็ดึงได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าขอวางไว้ก่อน ถ้าเกิดเป็นสีแบบเนี้ย อาจจะยังเก็บไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะยังไม่สุกอ่ะ อืม เหมือน เหมือนผลไม้ยังไม่สุกอ่ะ มันจะยังตึงๆมืออยู่ครับ ก็อย่า อย่า อย่าเพิ่งดึงนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ บางทีก็จะมีอันที่มันหดอยู่ข้างในงออยู่ข้างในบ้านนะครับ แล้วแต่อย่างต้นเนี้ยลักษณะเป็นยอดเสียนะครับ เขาก็เลยไปแตกหน่ออยู่ข้างล่าง แล้วก็กลับใจขึ้นมาแตกยอดอีกสองยอดข้างบนนี้ อย่างอันนี้ก็นี่มงลงอยู่ ก็กำลังทยอยมานะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว ดอกเขาจะเยอะนิดนึง นี่ดอกสีชมพูของที่บ้านนะครับ พอดีวันนี้ถ่ายตอนเช้านะ ดอกยังไม่ค่อยบาน ส่วนถัดมาเอาไหนๆมาแล้วดูเลย อันนี้เป็นแมมหนามพิกุลนะครับ เป็นแมมที่ติดเมล็ดง่ายมากๆนะครับ แค่ปลูกอะครับ ติดด้วยตัวของมันเองเนี่ย แตะนิดเดียวหลุดเลยเห็นไหมเนี่ย เก็บเลย มีไหม นี่ไง ถ้าใครอยากลองเพาะเมล็ดนะครับแมมหนามพิกุลเนี่ยผมแนะนำเลยเพราะว่า ง่ายมากนี่นี่อยู่ไปจนเหี่ยวแล้วเนี่ยอยากลองหัดเพาะเมล็ดนะครับแมมหนามพิกุลต้นเดียวก็พอนะฮะ เพราะเขาติดฝักได้ด้วยตัวเองเลยติดง่ายมากๆนะฮะ ก็ดึงตรงๆเลยครับพวกนี้สุกง่ายฮะ ส่วนต้นนี้นี่ คนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบนะแต่ผมว่ามันสวยนะ ข้อดีของเขาคือเนี่ยคือโตง่ายมากๆนะครับแล้วก็ ออกดอกเก่งออกดอกตลอดเวลา แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือหน่อเขาหลุดง่ายมากๆเหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยมีเป็นดอกสีเหลืองนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขามีดอกสีอื่นแล้วด้วยนะก็ ถ้ามีใครขายลองลองไปซื้อเข้ามาดูก็ได้แต่ของผมยังไม่มี อย่างต้นนี้ก็นี่ กอใหญ่จริงแต่เหมือน ยังไม่ติดฝักนะฮะ ถ้าต้นติดฝักแล้วอยู่อันนี้ ที่ที่ได้ชื่อว่าแมมเม็ดพริกเพราะว่า นี่ครับเหมือนพริกไหม เนี่ยแค่แตะก็หลุดแล้ว รู้สึกอันนี้จะมีสองฝักที่สุกแล้วนะครับ แต่ขอโทษครับข้างในอ่ะมีอีกกี่ฝักนั่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โห เรียกว่าติดทุกฝักที่ ติดทุกดอกครับที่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 ดอกเขาบานนะ ก็ติดทุกดอกเลยเพราะว่าเขาติดเมล็ดง่ายมากๆอ๋ออันนี้มีอีกนิดนึงนี่นะของ น้ำพิกุลนี่นี่อีกหน่อยนึง ปึ๊บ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  อย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ น้ำพิกุลนี่ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต เด็ดไว้ก่อนเลย อันนี้คือ เม็ดแมมหนามพิกุลของวันนี้นะครับ อันนี้คือแมมเม็ดพริกนะครับ ส่วนนี่เดี๋ยวผมจะเด็ด จะบอกว่าบางทีนะครับเมล็ดมันก็ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะครับ เราต้องใช้ฟอร์เซปในการช่วยคีบออกมานะครับ ต้องสังเกตดีๆนิดนึงเพราะว่า จะแอบอยู่ข้างในครับเนี่ยไม่งั้นเราก็จะพลาดไป แต่อย่าไปฝืนมันนะครับถ้ามันยังไม่พร้อมก็อย่าไปเด็ดมันนะเพราะว่าเด็ดมาก็ใช้ไม่ได้ เสียของเปล่าๆ นี่ อยู่ข้างในเลย แมมเม็ดไอแมม อันนี้แมมขนนกเหลืองนะครับ อันนี้ แมมหนามพิกุล อันนี้แมมเม็ดพริกเนี่ยสีจัดจ้านมาก จริงๆลักษณะฝักจะคล้ายๆกันนะครับระหว่างแมมขนนกเหลืองกับ แมมหนามพิกุลนะ อืม นี่ครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับว่า ตอนที่ผมได้มา มันต้นประมาณขนาดไหน ยังมีเหลือไหมว่า อ่าตอนที่ผมได้มา ขออนุญาตเทียบขนาดกับต้นอื่นแทนได้ไหม ตอนผมได้มาต้นน่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้ อันนี้ขนาดที่เท่ากันไม่มีละ ตอนผมได้แมมขนนกเหลืองมานะครับเปรียบเทียบนะ ตอนผมได้แมมขนนกเหลืองมาน่ะต้นจะประมาณเท่านี้ครับ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งปี มันก็จะกลายเป็นเท่านี้เลยนี่ครับเทียบเทียบขนาดให้ดู วิธีการเลี้ยงนะครับ ขาดน้ำได้อย่าขาดแดด เพราะถ้าไม่มีแดดเนี่ยยอดไม่เดินเลยดอกไม่ออกเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยมัน ของผมเนี่ยยอดมันไม่ได้กลมสวยเพราะว่าแดดผมเข้าข้างเดียว มันก็เลยเอียงเข้าหาแสงแบบนี้ คือถ้าคนมีเวลาก็ต้อง หมุนกระถางให้มัน หันกลับเข้ามาหาแดดบ้างอะครับ ส่วนถ้าท่านเริ่มมีเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวแมลงมันมาผสมเอง นะจ๊ะ ประมาณนี้นี่เดี๋ยว วันนี้ถ่ายตอนเช้าไงเลยไม่เห็นดอกบานดอกบานช่วงบ่ายเมื่อวานถ่ายไม่ทัน อันนี้ดอกชมพูขีดสวยมากเลย ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะหาลองดูเด็ด เมล็ดต่อ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวความสุขอะครับเวลาเราได้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมแล้วเราได้ เก็บผลผลิตจากเขาเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขดีนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าจะให้มันเป็นงานหลังเกษียณของผมนะก็เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้แต่จริงๆอ่ะ ขนนกเหลืองเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตเร็วนะครับ เนี่ยปีนึงเนี่ยก็ออกดอกเยอะแยะแล้วตั้งแต่เพาะเมล็ด อ่ะ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับจนถึงไซส์ขนาดเนี้ย ประมาณสองปี นะครับ แต่เขาเนี่ย ประมาณปีหนึ่งก็เริ่มให้ดอกได้แล้วนะถ้าต้นสมบูรณ์ นะครับ และที่เหลือเนี่ยพอต้นเขาโตเนี่ยโอ้โห เก็บเม็ดกันสนุกเลยนะครับ ทีนี้อยากแล้วมีคนถามว่าแล้วอย่างเงี้ยมันจะอายุยืนโตได้แค่ไหน ยิ่งยิ่งโตมาก ยิ่งต้นใหญ่มากนะครับก็ดอกก็จะยิ่งออกเยอะนะครับ แต่ก็ต้องดูแลเรื่องการรดน้ำให้ดีนะครับอย่าชื้นเกินไป แห้งได้ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าให้ชื้น ขึ้นอยู่กับสภาพดินกับอากาศของที่บ้านท่านด้วยนะ บางคนเนี่ยที่เขาผมเคยเห็นนะบางคนเขารดกัน สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเลยนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดินของท่านไงว่ามีความโปร่งแค่ไหนอากาศถ่ายเทแค่ไหน หลักการเดิมครับรดน้ำตอนดินแห้งเท่านั้น เพราะไม้พวกนี้เป็นไม้ที่เน่าง่ายเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ย เอะอะอย่าเพิ่งรดน้ำมันรอดนะครับถ้ามันแห้งผากเลยเนี่ยค่อยรด แล้วเวลารดน้ำนะครับ รดให้มันเปียกหมดทั้งกระถางเลย อย่ารดแค่หน้าหน้าแค่นี้เพราะว่า ดินข้างล่างอ่ะมันจะไม่โดนน้ำแล้วสุดท้ายมันก็จะแห้งตายแต่ท่านแต่ท่านก็จะงงว่าก็ฉันก็รดน้ำไม่กล้ารดเยอะ ทำไมยังแห้งตายทำไมยังเน่าตายอ่ะ ทำไมยังแห้งตายสาเหตุที่ สาเหตุที่ท่านบอกว่ากระบองเพชรท่านแห้งตายอ่ะเพราะว่าท่านรดแค่ผิวๆข้างหน้าข้างบน แต่ว่าข้างล่างไม่เคยถึงน้ำเลย รากมันก็เลยไม่ได้ชอนชัยลงไปข้างล่างนะครับมันก็เลยขาดน้ำตาย ส่วนที่บอกว่าทำไมเน่าตายเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าดินอ่ะ มันมีความชื้นเยอะเกินไปมันอุ้มน้ำเยอะเกินไป ของบ้านผมเนี่ยผมใช้ ดินก้ามปูนะครับเอามาล่อนใช้ใส่ในตะกร้าโลนะแล้วก็ล่อนเอาก้อนใหญ่ๆทิ้งไป เสร็จแล้วใส่หินภูเขาไฟนี่แหละผสมเข้าไปประมาณ หนึ่งส่วนสามเลยมั้ง แล้วก็เพอร์ไลท์อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคส นิดนึง แค่นั้นผมใช้แค่นั้น แล้วก็โรยหน้าด้วยหินภูเขาไฟเบอร์เดียวกันนี่แหละ แล้วผมก็ใช้วิธีสังเกตสังเกตหินภูเขาไฟเอาว่ามันสีมันเปลี่ยนไปไหม ถ้าสีถ้ามันแห้งอ่ะสีมันก็จะดูดูแห้งๆอ่ะครับแล้วก็ ถ้ามีต้นน้อยนะลองยกกระถางดูกระถางมันจะเบากว่าที่เคยท่านจะคุ้นเคยน้ำหนักได้เองว่ามันควรจะประมาณไหน นะครับก็เป็นการบอกเคล็ดลับบอกเทคนิคกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเริ่มเลี้ยง แมมขนนกเหลืองนะครับ มี มีหลายฟอร์มนะ หลายสีสวยดี เพียงแต่ถ้าสีขาวๆเนี่ยก็จะพื้นๆหน่อย แต่มันก็สวยนะ ถ้ามันโตเนี่ยมันสวยทุกต้นแหละครับ แล้วมีสีชมพูดอกขีด ดอกแดง ดอกส้มอะไรเงี้ยครับ ก็หลายอย่างนะ บ้านผมนี่ก็ว่าจะหาแม่พันธุ์ดอกแดงมาสักต้นเหมือนกัน เอามา ผสมกัน อันนี้ก็ชักจะเริ่มเยอะแล้ว ที่บ้านก็มีเพาะไว้อีกประมาณหลายกระถางเหมือนกัน ก็เพาะเม็ดไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คงเอาไปเพาะ เดี๋ยวอาจจะมีแบ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามได้นะครับ ใน เพจ Nutty Cactus นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็คงเท่านี้ ช่วงโควิดก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับ Nutty จะพาไป สวัสดีครับ